สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยโคบาลเมืองร้อยเกินนะครับ วันนี้ ก็จะมาพูดถึงเรื่องโคบาลใช้เรซินในการที่จะอุดเล็บม้านะครับ ข้อดีของเรซินมีอะไร ปกติแล้วนะครับเรซินนะครับมีอยู่ในต่างประเทศ ซึ่งเราต้องสั่งนำเข้า ซึ่งมี มูลค่าค่อนข้างที่จะสูงนะครับต่อเรซิน1อันนะครับ1ชิ้น โดยเฉพาะม้าที่มีเล็บแตกเล็บผุนั้นนะครับรอยแตกนั้นก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะการวางเกือกนั้นถ้าเกิดความหนาแน่นของเล็บเนี่ย ไม่ดีนะครับ ก็จะทำให้รูตะปูนั้นหลวม มีรอยแตกขึ้นไปได้ทำให้เกือกนั้นหลุดได้ไม่สามารถรองรับน้ำหนักได้ ข้อดีของเรซินนะครับก็คือเราอุดเข้าไปนะครับ จะสร้างแรงยึดเกาะนะครับ ระหว่างเล็บที่แตกนะครับ หรือเล็บที่ผุ หรือแม้กระทั่งรูตะปูอะไรต่างๆ แรงยึดเกาะนั้นก็จะเพิ่มมากขึ้น ส่งผลทำให้นะครับรักษาเล็บม้าที่แตกได้ดีทีเดียวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมใช้เรซินชนิดอะไร ผมใช้ อีพ็อกซี่นะครับอีพ็อกซี่ที่มีขายตามร้านวัสดุนะครับ ซึ่งเป็นตระกูลเรซินเหมือนกัน แต่เป็นเรซินชนิดแห้งไวนะครับ แล้วก็จากการที่ลองทดสอบกับม้าเจสนะครับ ก็พบว่า เกือกไม่หลุดเลยนะครับ แล้วก็เล็บไม่มีแตกขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับเรซินนะครับ หรือผมใช้อีพ็อกซี่นะครับในร้านวัสดุก่อสร้าง เพื่อสร้างแรงยึดเกาะระหว่างเล็บม้าไม่ให้เล็บแตกขึ้น แล้วก็ทำให้ แรงยึดเกาะนะครับ ระหว่างรูตะปูนะครับ กับกีบนะครับได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองทำดูนะครับ